ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่กับในเกม Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะรู้สึกว่า Ragnarok เนี่ยเพิ่งจะมีอัปเดต patch ใหญ่เข้ามาไม่กี่วันนี้เท่านั้นเองนะท่านผู้ชมเนาะหลายคนน่าจะเล่นกันไปแล้ว หรือหลายคนน่าจะทำเคลียร์คอนเทนต์ของแมวกันไปแล้วถูกต้องไหมท่านผู้ชม ผมก็ทำไปค่อนข้างสักพักแล้วเหมือนกันแต่ไม่ได้นั่งไลฟ์เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะพอดีช่วงนี้ก็คือติด Epic 7นิดนึงนะท่านผู้ชม แต่ในวันนี้ของเราเราจะมาหมุนตู้กาชาวัดดวงกันสักนิดหนึ่งดีกว่าท่านผู้ชม พอดีตอนนี้แมวฟรีที่ผมได้มันค่อนข้างหมดไปแล้วนั่นเอง เพราะงั้น ผมไม่อยากที่จะพลาดทรัพยากรอื่นๆ ด้วยก็เลยจะมาหวังลุ้นว่า วันนี้เราจะหมุนได้แมวคืนนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ เพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย และเราไปดูดีกว่าว่า 2 ตู้กิจกรรมที่ผมกำลังจะบอกคือตู้อะไรกันบ้างไปท่านผู้ชม เรามากันที่อย่างแรกกันก่อนเลยท่านผู้ชม ผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันอยู่แล้วสำหรับชาว Ragnarok Origin นั่นเองนะท่านผู้ชมก็คือ Poring Deck นั่นเองนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าของโคตรดีถ้าคุณมีดวงคุณบอกเลยว่าคว้ารางวัลที่ 1 ไปด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะแต่รู้สึกว่ายอดเติมจะค่อนข้างร่วงนิดนึงนะท่านผู้ชมพอดี รู้สึกผู้เล่นจะเลิกไปค่อนข้างเยอะถูกต้องไหมท่านผู้ชมทำให้ยอดมันค่อนข้างลง แต่บอกเลยได้ประมาณสักหมื่นสองหมื่นผมก็ดีใจแล้วนั่นเองเนาะเพราะงั้นวันนี้เราหวังว่าจะได้รางวัลที่ 1 กลับบ้านบ้าง เพราะตอนนี้เพชรจาก 7,000 ของเราเลือกแมว 7,000 ใช่ไหมที่ได้มาฟรี ตอนนี้เหลือเพียง 91 เพราะว่าแลกทรัพยากรค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะท่านผู้ชม เราไปดูกันส่วนกิจกรรมที่ 2 กันบ้างนะท่านผู้ชมกิจกรรมที่ 2 คือ Battle of f e l i l นั่นเองนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยผมซื้อของไว้เยอะมากโดยเฉพาะลูกแก้วสีส้มนี้ผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากวันละ 10 เม็ด10 เม็ด10 เม็ดจริงๆก็คือวันละ 500 บวกกับ Poring Deck ด้วยก็คือวันหนึ่งเกือบ 700-800 เลยนั่นเองทำให้หมดไปเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมทรัพยากรที่ผมมีอยู่ก็คือประมาณ 3 4 พัน 5,000 ประมาณนี้ หมดเกลี้ยงภายในไม่กี่วันนี้เอง patch เพิ่งจะอัปเดตมาไม่กี่วันเอง เพราะงั้นวันนี้ของเราจะมาหวังลุ้นว่า บอลสีส้มอาจจะออกสัก 3,000 แมว ถ้าได้ 3,000 แมวผมจะได้มีทรัพยากรในการต่อชีวิตเพื่อเล่นกิจกรรมต่อนั่นเองนะท่านผู้ชมนะพอดีกิวเราค่อนข้างที่แบบว่า ช่วยดันเฟนริวให้หน่อยเพื่อที่จะได้หลังรางวัลกิวถูกต้องมาเผื่อจะได้แบบขนนกสีขาวนั่นเอง เพราะงั้นเราก็ต้องมาอูฟูอูฟูกันหน่อยนั่นเองท่านผู้ชม เราว่าอย่ารีรอเลยดีกว่า เราไปเปิดที่ Poring Deck กันก่อนปะท่านผู้ชม ทรัพยากรของ Poring Deck ในงวดนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้หวือหวามากถูกต้องไหมท่านผู้ชม แต่คิดว่ามันจะมี rune มาใหม่ใช่ไหมอันนี้หรือเปล่า เซอร์ไฟใช่ไหมอ่านงี้ไหมไม่รู้เหมือนกัน หรืออ่านเซฟิสน่าจะอ่านเซฟิสหรือเปล่าไม่รู้ไม่สนใจนะท่านผู้ชม แต่คิดว่าทรัพยากรเหลือค่อนข้างเยอะ วันนี้เราจะเปิดสัก5คลิกเผื่อแบบดวงดี 5 คลิกนี้ไม่รู้ว่าจะออกหรูๆไหมขอแบบดีๆรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 ก็ได้เพื่อที่ต่อชีวิตแมวให้เราสักนิดหนึ่งนั่นเองกดไปเลยนะท่านผู้ชมอย่ารีรอเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่นี้แถมทรัพยากรยังเหลือก็กดไปเผื่อมันจะมีลุ้นกุ๊กกิ๊ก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 อุ้ยสีแดงได้ออกโอ้โหใบสุดท้ายมาแต่ไกลหัวจะปวดอะไรวะขอแบบใบหรูๆมีอีกไหมเอ้ยเมื่อกี้ เหมือนทำไมแมวมันกระโดดวะท่านผู้ชม เราคิดไปเองมั้ง น่าจะคิดไปเองผมก็คิดไปเองอ๋อแมวมันกระโดดรัวโอ้โหใบสุดท้ายรัวๆเลยว่ะผมว่าผมไม่มีดวงเรื่องนี้แน่เลยว่ะ คือ จริงจังปะเนี่ยหรือเราต้องกดทีละใบวะทีละใบมันจะมาไม่เกี่ยวหรอก แม่งใบสุดท้ายอีกแล้ว ไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อคือ Epic Seven ดวงเราออกจะดีขนาดนี้ทำไม Ragnarok มันดวงมันห่วยแตกจังวะท่านผู้ชม แม่งใบสุดท้ายล้วนๆอะไรวะกี่ใบวะเนี่ย5ใบโอ้โห คือเยอะกว่านี้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นอันนี้ก็ได้โหเหลือจะเชื่อเลยจริงๆแต่คนก็เลิกค่อนข้างเยอะแล้วทำให้แบบปกตินี่คือต้องขึ้นหลักหมื่นไปแล้วนะอันนี้ต้องขึ้นหลักหมื่นแล้วนะยอดรวมตรงนี้คือหรือไม่ก็ทรัพยากรอาจจะไม่ว้าวนั่นเองนะท่านผู้ชมเราว่าอย่ารีรอไปดูที่เฟนริวบ้างดีกว่าท่านผู้ชมไปเราจะเปิดหมดเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมตั้งแต่บอลฟ้าบอลม่วงและบอลสีส้มซึ่งบอลสีส้มเรามีทั้งหมด10คลิก10คลิกนี้อาจจะมีลุ้นบ้างถ้ามีลุ้นได้จะยิ่งดีเลยแบบขอเป็นกำไรเราไปที่บนฟ้ากันก่อนนะท่านผู้ชมกดเลยฮะกดทีละ10กดแบบรัวๆกดรัวๆไปเลยกดรัวๆไปเลยฮะมัน skip ได้ไหมกดรัวๆคือเราเยอะมากกดอย่างเดียวฮะตอนนี้กดเพื่อกิวของเราโดยเฉพาะคือไม่ได้ฮะเพื่อขนนกขาวทุกคนจะต้องไปนั่นเองนะท่านผู้ชมแถมรู้สึกว่าตอนนี้ Ragnarok มีกิจกรรมใหม่คือดันประดับด้วยซึ่ง ยากมากๆผมยังไม่เคยเล่นเลย คือก็ไม่รู้ว่ายากแค่ไหนแต่คิดว่าน่าจะยากแน่นอนแต่เครื่องประดับค่อนข้างดีถ้าเกิดได้ของดีมาก็ดีกันไปนั่นเองนะท่านผู้ชมในบอลสีฟ้ามันก็ไม่มีทรัพยากรอะไรดีมากเท่าไหร่หรอกแต่ก็เปิดไปก่อนสิ่งที่เราจะไปลุ้นก็คือตั้งแต่สีม่วงขึ้นไปนะสีม่วงนี่บอกเลยว่าว้าวจริงโหนี่เรากดมาขนาดไหนแล้ววะเนี่ย ยิงยับยิงยับยิงยับไปเลยโหมันเหลือเศษ5ว่ะท่านผู้ชม5มันกดไม่ได้มันต้องกดทีละเม็ดป่ะ กดยิงไปทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเอ้ยทรัพยากรแบบอู้ฟู่จัดๆอย่าไปแคร์ฮะเรียกว่ายิงยับยับไปเลยฮะเรามาดูบอลสีม่วงกันบ้างดีกว่าบอลสีม่วงเนี่ยสิ่งที่ต้องลุ้นเลยก็คือของอุปกรณ์ตีบวกผมอยากได้มากๆแล้วก็เอาเป็น epic card นี่ได้ยิ่งดีถือว่าจะเป็นอะไรที่ว้าวมากหรือจะเป็นอันสุดท้ายเลยก็ได้ซึ่งเป็น rare card ใบพวกนี้เผื่อมีลุ้นการ์ดม่วงบ้างแต่ไม่รู้ว่าจะได้ป่ะแต่เป็นไปได้ของอุปกรณ์ตีบวกแล้วกันนะยิงไปเลยฮะอย่าอู้ฟู่อย่าช้า บอกเลยว่ายิงแบบไม่ดูทั้งนั้นกดรัวๆครับกดรัวๆกดยับกดยับเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมช่วงนี้กิจกรรมกำลังอู้ฟู่เลยคือแลกแจกเยอะมากพอเราบ่นว่าไม่มีแจกกิจกรรมแมวมาเลยแจกทีเดียว 2-3 หมื่นแมวเรียกว่ารวมๆแล้วเกือบ 40,000 แมวได้พร้อมกับของกิจกรรมมากมายเลยจริงๆวันนี้เราหวังว่าจะได้แมวกลับบ้านบ้างนะขอแบบ แค่ 3,000 แมวขอแค่ 3,000 แมวก็ยังดีคือมี 10 คลิกสุดท้ายสำหรับบอลส้มเพราะงั้นแบบหวังแบบอูฟูหน่อยแบบอยากได้แบบเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มแบบอูฟูอูฟูไปเลยนั่นเองนะ โหยิงขนาดนี้ ยิงแบบยิงเยอะยิงย้ำยิงไม่สนยิงอย่างเดียว มาจังหวะนี้ขอแบบเน้นๆโอ้โหกล่องโคตรดีแต่เป็นไปได้ขอเป็น เหรียญเซนีไม่ใช่คอยแล้วกันนะเรามาดูกันที่บอลสีส้มมากครับบอลสีส้มอย่างที่ผมหวังเลยคือรางวัลใหญ่เลยฮะ 3,000 แมวนี้ถ้าได้ถือว่าคุ้มกันไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าขาดทุนไปแล้วกันนะท่านผู้ชมก็ต่อชีวิตเราไม่ได้มากแต่เป็นไม่ได้ขอขนนกขาวแบบขอเยอะๆใช้คำนี้ว่าขอเยอะๆเพราะว่าเราต้องการขนนกขาวมากอย่ารีรอเลยยิงเลยฮะ1ไปฮะจังหวะนี้ไหนวะไม่มีในตู้ขอ 3,000 แบบอูฟูอูฟูหน่อย 3,000 เร็ว 3,000 3,000 เราอยู่ไหนวะเฮ้ยฮัลโหลไหน 3,000 3,000 ไม่มีจริงเหรอถาม Game นี้มันมีวะล็อกเลทปะเนี่ยหืออุปกรณ์โคตรดีแต่ขอ 3,000 แมว 3,000 แมวเฮ้อเอาอยู่ไหนวะต่อชีวิตเราหน่อยไม่มีจริงเหรอจริงจังปะเนี่ยอะไรวะไม่ออกเหรอโอ้โหเหลือจะเชื่อ เอาไหนอะเอ้ยคลิปสุดท้ายของเราต้องมาแล้วจังหวะนี้แม่งไม่ออกว่ะท่านผู้ชม หมดจะเหลือเชื่ออะไรวะเนี่ยขนนกขาวเอาแลกมาก่อนโอ้โหอูฟูจัดอันนี้อะไรวะเอาแลกอันนี้มาก่อนแล้วกันนะ หมดจริงเหรออะไรอ่ะ โอ้ได้170,000เอง โคตรน้อยใจแถมไม่ได้แมวกลับบ้านด้วยอะไรวะอดอูฟูเลยจริงๆท่านผู้ชมจบแล้วท่านผู้ชมโอ้โหโคตรที่จะเกลือเลยจริงๆโหหวัง 3,000 แมวเราคือไม่ได้เลยถ้าเกิดมันได้มาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบต่อชีวิตผมได้อย่างมากสำหรับกิจกรรมนี้จริงๆเท่ากับว่ากิจกรรมนี้ของผมผมเล่นกิจกรรมได้เพียงแค่ มันมาวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ผมรวมๆแล้วคือได้4วันผมเล่นกิจกรรมใหม่นี้ได้เพียงแค่4วันเท่านั้นเพราะว่าแมวเราหมดเกลี้ยงแล้วไม่มีทรัพยากรที่จะมาต่อชีวิตเราได้อีกเลยเรียกว่าเกลือสุดๆไปเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้เราอีกสักทีหนึ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะกดสัก3ทีเลยก็ได้ยิ่งดีเลยนั่นเองเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้าเฮ้ยท่านผู้ชมเราเหลืออีกคลิกนึงว่ะท่านผู้ชมพอดีรับจากของรางวัลมาตรงนี้เมื่อกี้ไม่ได้รับนั่นเองนะกดไปเลยครับ 3,000 แมวของเราต้องมาแล้วจังหวะนี้ตุ้มไม่มีเฮ้อ